ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมีรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับ ไม่ได้เจอหลายวันนะครับสำหรับคลิป การรีวิวเหรียญนะครับ ในแต่ละครั้งนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆพี่ๆอีกครั้งนะครับ กับการนำเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับที่ มีใช้จ่ายกันทุกวันนะครับ หมุนเวียนกันนะครับเหรียญ เหรียญกษาปณ์ครับชนิด แต่ละชนิดนะครับที่มีใช้ในประเทศไทยนะครับ เรามา ทำความรู้จักกับเหรียญที่ทาง ช่องคนส่องเหรียญได้นำมาให้ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอานะครับได้ติดตามรับชมในณขณะนี้ครับเป็นคือเป็นเหรียญชนิดสิบบาทนะครับ เรามาดูว่าเหรียญชนิดสิบบาทนี้ เป็นปีพศไหนนะครับ ซึ่งไม่ธรรมดาเหมือนกันครับกับเหรียญ ชนิดสิบบาทที่ หาง่ายนะครับค่อนข้างหาง่ายในปัจจุบัน แต่ว่ามีราคายังไงนะครับ ที่มีการประกาศ ขายไว้นะครับ มีการประกาศ รับซื้อหรือ นักสะสมนะครับ ตามหาเหรียญชนิดนี้นะครับ และ ค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ ในการ เก็บสะสมเหรียญ ที่มีลักษณะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมข้อมูลกับทางช่องกันเลยนะครับ นะครับ เรามาชมเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรก ก่อนอื่นนะครับ ก่อนก่อนเข้าเรื่องนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ จะมีรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปิ่นปักทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษาภรณ์นะครับ ทรงฉลองพระองค์อยู่นะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ คือด้านหน้าของเหรียญครับ ถัดไปคือ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ จะมีรูปพระปรางนะครับ วัดอรุณราชวรารามนะครับ ในวงขอบเหรียญด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความว่าประเทศไทยและด้านบนมีอักษรเบรลนะครับ ที่ ให้ผู้พิการทางสายตาได้สัมผัสว่าเหรียญนี้คือเหรียญชนิดสิบบาทนะครับ มีปีพุทธศักราชที่ผลิตก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ด้านล่างจะมี เลขบอกราคานะครับ เป็นเลขไทยกับเลขอาหรับิกนะครับ บอกว่าเลขที่อ่า เป็นเหรียญนะครับ เหรียญชนิดสิบบาทนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ เหรียญที่มีราคา ประมาณนะครับประมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับสำหรับเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ แต่ต้องเป็นเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี เท่านั้นครับก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจะมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่ก็คือ เหรียญแรกนะครับ มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองเป็นเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด นะครับ สำหรับเหรียญปีสี่เจ็ด มีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หกสิบสองล้าน หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญครับ และมีราคาถึงหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับจะมีมูลค่า เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ที่มีการ ประกาศขายไว้นะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบดูนะครับว่าเหรียญถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ปีสี่เจ็ดนะครับมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับผม อ่านะครับสำหรับเหรียญ สองปีพศนี้นะครับก็ ถือว่าค่อนข้าง มีจำนวนการผลิตที่เยอะพอสมควรนะครับแต่ปัจจุบันนะครับ ถือว่าค่อนข้างหายากครับ เหรียญองค์รอเก้านะครับส่วนมากนักสะสมนะครับ มีการสะสมเหรียญก็ ถ้าเก็บได้ครับถ้า ผู้ที่พบเจอนะครับ ก็จะเก็บสะสมไม่ยอมเอามาใช้จ่ายเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ จะเก็บไว้นะครับเพื่อสะสมนะครับ แต่ก็ ถือว่ามีจำนวนเยอะเหมือนกันนะครับ สามารถหาได้นะครับตาม ที่ต่างๆนะครับที่มีการ จับจ่ายใช้สอยนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับก็สามารถที่จะ เก็บสะสมได้นะครับ เราก็ถ้าได้เหรียญมาก็ลองพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ กลับหน้ากลับหลังดูนะครับว่าเหรียญ ที่อยู่ในมือคุณนะครับอยู่ในมือท่านๆนะครับ ว่าเป็นเหรียญปีพศไหน อาจจะเป็นเหรียญที่ติดหนึ่งในสิบของเหรียญหายากก็ได้นะครับ เช่นเหรียญปีสี่หนึ่งนะครับ ปีสี่สองนะครับ ก็สามารถที่จะ สร้างมูลค่าให้เราได้นะครับ สำหรับเหรียญทั้งสองปีพศนี้นะครับ ก็มีข้อมูลสั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองหาดูนะครับว่าเหรียญ ชนิดสิบบาทนะครับ อาจจะ อยู่ที่ พี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังสะสมอยู่นะครับก็ลอง นำมาดูนะครับว่าและสามารถที่จะสร้างมูลค่าได้ก็คือ เหรียญแปลกนี่เองนะครับก็คือเหรียญ Error Coin เหรียญ Error Coin ก็คือเหรียญที่ มีการปั๊มผิดพลาดออกมาจากกรมธนารักษ์นะครับ ก็คือแม่พิมพ์ที่ปั๊มออกมานะครับอาจจะทำให้ เหรียญนะครับมี รูปร่างผิดปกตินะครับก็คือเหรียญ Error Coin นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าเหรียญ Error Coin มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ จะมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างคลิปที่ผ่านๆมานะครับอาจจะมี เนื้อเกินบ้างนะครับ ปั๊มเคลื่อนบ้างนะครับเหรียญไส้แตกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เหรียญเรือนะครับ ก็คือเหรียญที่ มีความแปลกและ นักสะสมนะครับ มีการสะสมเหรียญชนิดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีมาฝาก มิตรรักนักสะสมประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับได้หาข้อมูลดีๆนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับได้ติดตามรับชมเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญ แต่ละปีพศนะครับมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเหรียญชนิดสิบบาทสองปีพศนี้ไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ